สวัสดีครับ ผมฟุก KOCOM THAILAND วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเดินสาย อินเตอร์คอมแบบยกหูรุ่น KIP หกหนึ่งหนึ่ง พี จี นะครับ นี่ก็จะเอามาเสนอ สอง ตัว หกหนึ่งหนึ่ง พี จี จะต่อได้มากสุด สิบเอ็ด ตัวนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต่อกิ่งด้วยกิ่งจะนับเป็นหนึ่งนะครับ นี่เปิดกล่องมาก็จะมีไดแกรมวิธีการเดินสายแล้วก็วิธี dip switch ต่อได้สูงสุด สิบเอ็ด ตัวใช่ไหมครับ เราก็จะ dip ให้ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม อันนี้สำคัญมากนะครับ ไม่งั้นมันจะโทรหากันไม่ติด เปิดกล่องมาก็จะมี bracket ข้างหลังน็อตในกรณีที่เรายึดยึดกับผนังนะครับ หรือว่าจะใช้แบบตั้งโต๊ะก็ได้อีกหนึ่งกล่องก็เหมือนกันครับ ไดแกรม โทรศัพท์ bracket น็อต แล้วก็เป็น ADAPTOR 24 โวลต์นะครับ ที่ให้มาด้วยเป็นชุดให้พลังงานกับ หกหนึ่งหนึ่ง พี จี นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อสายกันเลย สายที่ใช้ก็ผมจะใช้เป็นสายแลนนะครับในในกรณีที่ลูกค้าเดินสายไกลๆก็สามารถใช้สายโทรศัพท์ก็ได้ หรือสายแลนก็ได้ครับช่องนี้จะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์หากันนะครับติดตั้งง่ายครับตัวนี้ส่วนช่อง เอส ดับเบิลยู บวกนี้จะเป็นไฟนะครับ เป็นไฟบวก ก็เดิน เอส ดับเบิลยู ลบตัวนี้จะเป็นไฟลบนะครับ ส่วน ADAPTOR ที่มาในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมหัวแปลง เรามาใส่สายของผม ตัวหัวจะบอกอยู่แล้วไหนบวกไหนลบนะครับของผมบวกจะเป็นสีน้ำเงินลบเป็นสีเขียว เราก็เข้าบวก ไฟบวกครับ สีเขียวของผมจะเป็นลบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาเสียบปลั๊ก นี้เรียกตัวสองนะครับ เรียกตัวหนึ่ง ใช่ครับส่วน พี จี นี่เอาไว้กดเรียกในกรณีที่ไม่ไม่มีคนอยู่ตรงโทรศัพท์นะครับเราสามารถกดแล้วพูดไปได้เลยโดยไม่ต้องรอให้เขารับ จบประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ขอจบการเดินสายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาที่ KOCOM THAILAND หรือที่อยู่ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ